เครื่องจักรกลเกษตรสำหรับการเตรียมดินนี้ เป็นเครื่องมือเตรียมดินในนาข้าวต้นแบบของโครงการยุทธศาสตร์การพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องยนต์4สูบขนาด 170 แรงม้า ใช้ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบไฮดรอลิก ทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อนแบบแมคคานิก ล้อ เป็นล้อแบบตีนตะขาบ ช่วยป้องกันไม่ให้รถจมโคลนในขณะทำงานในพื้นที่หล่ม อุปกรณ์ตีดิน เป็นลักษณะจอบหมุนหรือเรียกอีกอย่างว่าโรตารี่ ซึ่งมีความกว้างขนาด 2.2 เมตร และมีใบตีดินถึง 66 ใบ ลักษณะการทำงาน จะทำการตีดิน สับ หมุน คลุกดินให้ละเอียดเป็นเลนเละ พอเหมาะสำหรับการหว่านเมล็ดข้าวในลำดับต่อไป ประสิทธิภาพการทำงานในการตีดินนั้น สามารถตีดินได้ถึง 6 ไร่ต่อชั่วโมง จึงทำให้ประหยัดเวลา แรงงาน ช่วยลดต้นทุนจากการจ้างแรงงานและการสูญเสียเวลาลงได้เป็นอย่างมาก